วันนี้นะครับจะพาสาวใต้สุดแดนสยาม มาสัมผัสกลิ่นไอท้องทุ่งนาที่อุบลราชธานีนะครับ พาน้องสาวน้องหงกับน้องติ๊กนะฮะ เออ นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนาของผมเองนะครับ บรรยากาศเสียงเขียดเสียงกบร้องนะครับ อุบลราชธานีครับอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบล
ค่ะ
น้องหงนะฮะ
สวัสดีค่ะ
น้องติ๊กนะครับสาวสุไหปาดีกับสาวอำเภอ
น้องสูงมุกดาหาร
มุกดาหารปะพี่จอนนี่จะพามาดูสัมผัสกลิ่นอายวิถีความเป็นอยู่แบบอีสานบ้านเฮาส่องดูดิมีน้ำไหมอ่า นี่ฮะ วันนี้จะพามาใส่เบ็ดนะครับ ใส่เบ็ด เออ
มาตอนกลางคืนด้วยนะคะ
นี่ทุ่งนาผมฝนตกตกนะฮะธรรมชาติเวลาใส่เบ็ดเดียวเขามาใส่กันคืนเนี่ยแล้วเช้าเขาจะพยายามเบ็ดนี่
<laughs> มีคนกลัวไส้เดือนด้วยนะคะ
กล้องมาดูใกล้ๆนี่ไส้เดือนนะฮะ
<laughs>
น้องหงเออน้องหงเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
นี่แหละนี่แหละพี่พาทำพาดู
ทำไมต้องใส่กลางคืนนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนเช้าเราจะมายามไง เออตอนเช้าเราจะต้องมามากู้ภาษา
โอ้
ภาษาอีสานว่ากู้เบ็ด
โหทำไมตัวมันใหญ่อย่างนั้นน่ะ
อืมนี่แหละเออ
ยี่
ธรรมชาติของปลาช่อนปลาหมอเนี่ยนาเนี่ยมันจะกินไส้เดือน ไม่แน่กบก็อาจจะมากิน
ยืมมันหลุดแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันออกแล้วมันออกแล้ว
มันดุกดิกดุกดิกแบบนี้แหละปลาชอบกิน
ยี่ ยี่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 
นี่ ใส่ไปละ ทีนี้ แล้วก็จุ่มลงน้ำ นี่นะน้องหง
ใส่กบหรือใส่ปลา
เหยียบหญ้าลงหน่อย อันนี้ปลาพี่จะใส่เอาปลาช่อน นี่หนึ่งหลัง นี่ แต่ถ้าจะใส่กบนะ ต้องทำ ป้านๆดินต้องป้านๆแบบนี้
ปันปัน
นี่ อ่าทำพื้นพื้น แล้วทีนี้
ใส่ทั้งกบใส่ทั้งปลา
นี่ตรงนี้เราจะใส่ปลาตรงนี้อันนี้เราจะใส่กบ นะฮะ
แล้ว
วิถีความเป็นอยู่ คอยดูมันจะได้กบตัวใหญ่ๆ
แล้วกบเยอะมากที่นี่
กบเยอะมากปลาก็เยอะนะ ปลา
สงสารมัน
ไม่สิมาสงสารมันอย่าง
นี่
อ๋อถ้าใส่กบต้องใส่ใหญ่ๆเหรอคะ
ใช่กบนี่จะต้องใส่เป็นตัวตัวอย่างนี้
อู้ มันก็กินแต่ไส้เดือนนะสิมัน
อ่า
มันอิ่มก่อนพอดีว่าจะหอดเบ็ด
ไม่ถึงเบ็ด
อืม
โอ้
อุ้ย
อืม นี่ กล้องชัดไหม นี่เห็นไหม ทีนี้กบมันก็จะมา ตรงนี้แล้วมันก็กินไส้เดือน มันก็จะติดเบ็ดพี่จอนนี่ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูนะ พรุ่งนี้เช้าดูแล้ว อืมเออ
อุ้ย
ไป
ขนลุก
ตัวใหญ่มากมันตัวใหญ่มาก
ใช่
นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนา ปลาในบ่อปลาในนานี่นะทั้งปลาทั้งกบ มันถือว่าเป็นปลาและกบธรรมชาติ และถ้าได้เอาไปทำเป็นอาหารเนี่ยมันจะอร่อยมากเพราะปลาพวกนี้กบพวกนี้มันจะไม่ได้กิน ถ้าภาษา ผ้าเพื่อบ้านๆเขาเรียกว่ามันไม่ได้กินหัวอาหาร
มันอ๋อโอเคเข้าใจ
อ่า คือคือถ้ามันไม่กินหัวอาหารแล้วมันจะไม่มีกลิ่นคาวของปลากลิ่นคาวของ ของกบ นี่อันนี้พี่จะใส่ ใส่
ไปป่า
ใส่เอาปลา ชีวิตทั้งชีวิตพี่จอนนี่แต่ก่อนก็อยู่แต่กับแสงสีเสียง เคยอยู่ทองหล่อนะนี่เห็นอย่างนี้นี่เคยเป็นตำรวจทองหล่ออยู่แถวเอกมัยสุขุมวิทนะ
อืม
สายสืบแต่พอมาสัมผัสกลิ่นไอธรรมชาติท้องทุ่งนาแล้วมันติดใจ ไม่อยากจะไปไหนเลย อืม
นึกว่าติดสาวอยู่ทองหล่อ
โอ้สมัยนั้นนี่โอ้มาฐาน มาฐาน
<laughs>
<laughs> โอ้ยุคนั้นนะเป็นยุคที่แบบว่าโอ้โห
เฟื่องฟู
เฟื่องฟู นี่
โอ้โหตัวตัวใหญ่มาก
ไอเดือนตัวใหญ่
อาหารสารอาหารดี
มีโอกาสนะครับ เอฟ ซี พี่จอนนี่นะครับมีโอกาสก็ผ่านมาอุบลมาทานกาแฟนะครับเปิดแล้วนะครับ นี่
ตกแล้วตกแล้ว
ตกแล้ว
นี่
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยาย เอาขึ้นมายาย
ไม่เอา
นี่ส่องไฟดูหน่อยดิ
ขึ้นมา
อืม อืม นี่แหละ อ่า
มันจะล่วงแล้ว
ดูดิบรรยากาศ
ไส้เดือนจะล่วงแล้ว พี่จอนนี่มันจะตกแล้ว
อะไรนะ ไอเดือนใช่ไหมอ่า
เหมือนงูเลยไส้เดือนอะไรก็ไม่รู้
ใหญ่
ส่องตรงนี้ดิ นี่เวิร์กนี้เวิร์กนี้เนี่ยปลาปลามันจะมาว้อนอยู่แถวนี้แหละ
มาวอน
มาวอน
ปลา
ปลาบอล
ปลาบอนนะฮะ
ปลาผุด
<laughs>
ภาษาภาษาใต้ปลาปลาบ่อน
แถวบ้านน้องหงนี่เขาทำนาแบบนี้ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีแล้วสมัยเนี้ยใช่ค่ะเป็นสวนยาง
ส่วนใหญ่จะเป็นสวนยางใช่ไหม แสดงว่าบรรยากาศที่พี่จอนนี่พามาใส่เบ็ดแบบนี้ก็หาดูได้ยากใช่ไหม
ไม่มีนะคะส่วนมากจะเป็นป่าพุแถวบ้านหนูอ่ะ
อ๋อ อ๋อป่าพุพุ
ปลาผุดคืออะไรอะ
ใช่
พุเตียพุอะไรนะ
ป่าพุเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาพูดอะไรเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆน้ำก่อนอ่ะพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่ใต้มี
น้ำก่อยนะน้ำที่แบบว่ามาจากน้ำทะเลบ้างอะนะ
ใช่น้ำก่อยที่ ใช่น้ำทะเลกับน้ำจืดผสมกัน
แสดงว่าบรรยากาศวิถีอีสานนี่ก็ต้อง โอ้โหเนี่ยใส่เบ็ด วันนี้พาน้องหงน้องติ๊กนะฮะ มาใส่เบ็ดนะครับ อืม หลายๆคนถามถึงน้องหงน้องติ๊กกันเยอะนะฮะช่วงนี้และและช่วงที่ผ่านมา ผมวุ่นกับภารกิจช่วยเหลือพี่น้องโควิดก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปกับน้องหงเลย เสร็จจากภารกิจช่วยชาวบ้านโควิดก็มีงานเข้า ไหนจะภารกิจไปตามจับมือปืนตามจับผู้ต้องหา คดีต่างๆวันนี้ว่างก็ถือโอกาสพาน้องมาดูกลิ่นอายของความเป็นอยู่ แบบอีสานบ้านๆนะฮะที่ณท้องทุ่งนาของผมทุ่งนาผมนะครับอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ หากท่านได้ผ่านมาทางอุบลนะครับมาเที่ยวมาพักผ่อนแวะมาทานกาแฟนะฮะตอนนี้เปิดแต่โซนกาแฟก่อนนะครับเพราะว่ารอให้สถานการณ์คลี่คลาย นะฮะให้มากกว่านี้ ผมจะได้เปิดโซน โซนอาหารอีกนะฮะ
คนก็เริ่มทยอยกันมาเยอะนะช่วงนี้
คนก็เริ่มทยอยกันมาเยอะ นี่ นี่
มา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 อยากปลา
โอแมนเอื่อย ที่มาห้องก็จะประบูน
มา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 
บางท่าน ที่กำลังชมชมคลิปนี้อยู่อาจจะอยู่ต่างประเทศ แต่ได้ไปหากินไปทำงานต่างประเทศนะครับอาจจะไม่ได้นึกถึงบรรยากาศวิถีท้องทุ่งนาผมได้เอาวิถีท้องทุ่งนาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับวันนี้พาสาวใต้มานะฮะ สาวใต้กับสาวอีสานเหนือ
บ้านหนูเขาเรียกธงเบ็ดนะ
เรียกเลยนะ
เบ็ดคืออะไร
ธงเบ็ดนี่ไง
ใส่อะเหรอ
เออ
บ้านหนูห้องเสื้อเบ็ด
ธงเบ็ด
เขาเรียกอะไรนะติ๊ก
ธง
เสื้อเบ็ด
เซอร์เบส
เซอร์เบ็ด
ปกติพี่จอนนี่ไม่ค่อยถนัดแต่เวลามาใส่แบบนี้นะ ส่วนใหญ่พี่ชอบไปขโมยเอา
<laughs> ง่ายดี
เขาใส่แล้ว
<laughs>
<laughs> ใส่แล้วพี่ก็ไปยามของเขาเอา
เออนี่ง่าย
อืม
<laughs> ทันใจ
อ่านี่แหละครับวิถี แบบอีสานบ้านๆเรานะฮะ อ่า ไปเดินมาทางนี้ นี่
อืมตรง
อ่าตรงนี้มีร่องรอยร่องรอยของ
ตรง
แสดงว่า
การใส่อยู่
มีคนมาใส่แล้วตรงนี้
อืม
มองกับ
มีร่องรอย
มีกับดักหรือเปล่ามีระเบิดทิ้งอยู่มัน <laughs> อุ้ยมดดังมดดังมด
ต้องได้สักตัวหรอวะ นี่
รู้เสียงกบ
อืม เสียงกบเสียงเขียดร้องนี่ระงมเลย อีสานบ้านของเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมา คุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเรี่ยวแรงดี เดือนหกฝนตกโหงควายเขาโค้งบ้านสาวมี บักตู้และเสียงซีเขาสีเขาสวนคาง แขนขอไม้ไผ่ฝนตกใหม่ดินพางพาง
อะไร
หน่อไม้กับยานาง เดี๋ยวพี่จะพาไปใส่ตรงบ่อพี่เลย ด้านหลังของทุ่งนาผมจะมีบ่อปลาที่ผมเลี้ยงไว้นะฮะ
ไปใส่น้ำ
แต่ณเวลานี้จะเป็นปลาธรรมชาติซะส่วนใหญ่ที่ไหลลงมาซึ่งผมได้เอาหนังควายเน่าไปทิ้งไว้ ธรรมชาติของปลาธรรมชาตินะฮะเขาจะมาไหลรวมมาตอนเวลาน้ำหลากหรือน้ำฝนน้ำนานะฮะ จะมาตรงมีกลิ่นนะฮะ นี่ฮะมาดู ปลาในบ่อนี้ จะเยอะมากซึ่งเป็นปลาไม่ใช่ปลาที่ผมเลี้ยงปล่อยนะฮะเป็นปลาธรรมชาติปลาหนอง
ในนามีปลา
ใส่นี้นี่ได้เรื่องเลยแหละ
ในนามีข้าว
ไปเดี๋ยวพาเดินลงทางนี้
ไม่ทางลง
อุ๊ย ลืมลืมลืม
อืม
ลงได้เหรอคะพี่
ได้ เอ้ยนี่แหละอีสานแท้จริงมันต้องลุยต้องบู เขาต้อง บู
โอ้ ตายได้
ของแท้ อ่า
เออของช่องมาหาเออ
อู้ตายตาย
เออ พาสาวใต้กับสาวอีสานมาลุยแล้วนะฮะ
ใช่
มา
พักผ่อน
นี่ ทีนี้เราจะเอาตัวใหญ่ อ่าพี่จะพาเอาตัวใหญ่
อ๋อ
นี่คือบ่อ
ยังกันนะ
บ่อปลา
บอกเนี่ย
มีจอกมีแหนด้วย ที่ได้เรื่อง
นั่นไงฟ้าบอล
ป่าบอล
นี่ นี่เหรอหงเอ้ยได้เรื่องเลยนะ
อุ้ยอุ้ยคันคัน
เดี๋ยวพี่ทำแป๊ะซ่าให้ทานอร่อยอร่อย
ซะ
<laughs> รอ
ต้องได้ตัวโตแน่
คันนี้ได้เรื่องแล้วนี่คันนี้นี่
รอกินแป๊ะซะเลย
อืม บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนายามคืนนะฮะเสียงกบเสียงเขียดร้อง ระงม อ่า อืม
แล้ว
สองคันป้าขึ้นไป เอาแค่สองตัวใหญ่
โอ้ โอ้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 
นี่ ป่ะเลี้ยวซ้ายกับ กับถ้ำเรา
กับคำ
ๆสองกิโล
ตัวละกิโล
ใช่
ไม่ใช่ติดแล้วเหรอเดินมาเนี่ย
เฮ้ย ไปดูไปดู
เดินมานี่น่าจะ อยู่ตรงไหนจำได้ไหมน้องติ๊ก
นู่นข้างหน้า
ข้างนอก
นี่นะครับบรรยากาศยามแรงๆค่ำค่ำคืน หน้าที่แห่งนี้คืออีสานนะครับแผ่นดินจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ
อุ้ย คางคก
วันนี้พาสาวสวยทั้งสองสาวมาใส่เบ็ดกบนะครับ กับเบ็ดปลานะครับ กบกับเบ็ดปลา เดี๋ยวตรงนี้อีกสัก เผื่อมันติด อืมพอดี
ว้าเป็นบ้า
เอาตัวใหญ่เลย ดึงให้
ตัวใหญ่มาก
ดึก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 เนี่ย
เออ
สงสาร
ขาโดด
เผื่อได้ปลาช่อนใหญ่
เสียว พี่กำลัง
เสียวบาท
มันจะออกมาแล้วนี่
อันนี้ต้นข้าวหรือต้นหญ้า
ข้าว
ข้าว
อืมเสียงกบ เสียงเขียด
อืมเรียบร้อย นะครับ อาเทเททิ้ง นะครับกับวันนี้นะฮะ พาทุกท่านนะครับมาสัมผัสบรรยากาศสำหรับ เอฟ ซี ผมที่ไปอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไปอยู่ไกลบ้านไกล บ้านเจ้าของนะครับเนาะนี่กับคือ
ตกใจ
วิถีความเป็นอยู่ แบบท้องไร่ท้องนานะครับวันนี้สำหรับพี่น้องชาวใต้ผมขอเป็นใจนะครับ เอฟ ซี น้องหงจากภาค วันนี้ เห็นดู วิถีความเป็นอยู่ของชาวอีสาน หาปลานะครับใส่เบ็ด ฝนตกใหม่ๆนะครับเลยใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด
ให้ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนา ยามค่ำคืน ดูครับ
ค่ะ
บรรยากาศนะฮะ
อันนี้น้ำโซกินแน่นอน
ครับ สุดท้ายนี้นะฮะน้องหงน้องติ๊กมาร่ำลานะครับพี่น้องนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับแล้วผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศการกู้เบ็ดทีนี้มา
ค่ะ
มายามเบ็ดว่าเราจะได้ปลาหรือไม่นะครับวันวันต่อไปนะครับขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
กิ้ว
หมา